ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับพบกับผมโทมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ วันก่อนมีโอกาส ได้พบน้องคนหนึ่งครับก็เป็นน้องที่ ก็สนิทในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็พบเห็นเขาตั้งแต่สมัยเรียนนะครับตอนนี้ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ น้องก็พอเจอหน้าผมเนี่ยก็โอ้โหรีบวิ่งเข้ามาทักทายเลยนะครับก็ด้วยความสนิทสนมนะครับแต่ว่าน้องก็มาพร้อมคำถามหนึ่งคำถามครับบอกว่าโอ้โหเนี่ยพยายามจะติดต่อผมมา อยู่ช่วงนึงแล้วนะครับเพราะว่ามีคำถามมากเลยมันติด มันค้างคาใจจริงๆอยากจะขอคำปรึกษานะครับ ก็คือว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยน้องก็เริ่มเปลี่ยนงานนะครับก็ทำงานอยู่ที่เดิมได้สัก สามสี่ ปีแล้วแหละนะครับก็ถือว่าในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าน้องก็ยังอายุไม่เยอะนะครับก็เรียนจบมาก็อายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เท่านั้นเองก็ยังมีข้อสงสัยนะครับกับ แวดวงในการทำงานชีวิตในออฟฟิศนะครับแต่คำถามที่น้องเขาถามผมเนี่ยก็ถามว่าเนี่ยพอไปเริ่มงานที่ใหม่ได้ไม่นาน จากสโคปงานเดิมที่คุยกันไว้เนี่ยต้องทำประมาณนี้นะแต่พอทำทำไปเนี่ยเอ๊ะทำไมอยู่ดีเขาเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาให้เขาทำมากขึ้น แล้วเขาก็ตั้งคำถามว่านี่มันใช่หน้าที่ของเขาหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีโอกาสไปปรึกษา พี่ๆเพื่อนๆร่วมงานนะครับอาจจะไม่ได้สนิทมากนะครับ ก็มีคนอื่นที่พูดคำแบบนี้เหมือนกันครับว่า มันก็ไม่น่าใช่หน้าที่ของเขาแล้วก็ไม่น่าใช่หน้าที่ของน้องคนนี้หรือเปล่า น้องก็เลยสงสัยมากครับว่าอ้าวแล้ว เวลาเจอสถานการณ์แบบนี้ในที่ทำงานเนี่ย จะทำยังไงเพราะเขาเองก็ไม่อยากถูกมองว่าโอ้เพิ่งมาเริ่มงานแต่ก็เรื่องเยอะแต่ว่าอีกแง่นึงก็รู้สึกว่าโอ้ เวลาที่มันต้องเหนื่อยมากๆเนี่ยก็รู้สึกโดนเอาเปรียบหรือเปล่านะครับ พอได้ยินคำถามแล้วก็สถานการณ์ของน้องคนนี้นะครับมันก็เลยนำมาซึ่ง ประสบการณ์อันหนึ่งที่ผมเคยเจอตั้งแต่สมัยผมทำงานนะครับ ตอนผมทำงานในช่วงแรกๆแล้วก็มีโอกาสเติบโตขึ้นขึ้นมาเริ่มเป็นระดับผู้จัดการเนี่ยนะครับ ก็ได้ไป มีโอกาสไปเริ่มงานที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นบริษัทจะเรียกว่ามีวัฒนธรรมฝรั่งก็ได้คือคนไม่เยอะนะครับบริษัทเนี่ยเรียกว่ามีสาขาอยู่ทั่วโลกเลยนะครับบินกันไปบินกันมาคนนี้บินไปอยู่ตรงนั้นคนเดี๋ยวประธานมาอยู่ตรงนี้รองประธานไปอยู่ตรงนู้น บินกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับแม้กระทั่งในระดับผู้จัดการอย่างผมเนี่ยก็ยังต้องบินนะครับไปประเทศนั้นประเทศนี้ต่างๆเนี่ยครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีของชีวิตอย่างหนึ่งแต่ว่าวัฒนธรรมแบบฝรั่งเนี่ยคือมันก็จะมีการแบ่งเป็น department ก็จริงนะครับแต่หนึ่งคนเนี่ยบางทีก็ต้องทำงานหลายอย่างนะครับเพราะว่าก็ อาจจะเป็นประเทศเขาเนี่ยบุคลากรคนไม่ได้มีเยอะค่าจ้างแพงใช่ไหมฮะก็จะจ้างคนเยอะๆไม่ได้แต่จริงๆพอมาอยู่เมืองไทยเนี่ยจ้างคนไทยก็ไม่ได้ราคาแพงแต่เขาก็ยังใช้วัฒนธรรมเดิมอยู่นะครับก็คือ เอ่อไม่ใช่คนเยอะแล้วก็หนึ่งคนก็ พยายามจะต้องทำงานให้มันคุ้มค่านะครับผมเนี่ยไปดูแลด้านการตลาดนะครับ แต่ว่าวันดีคืนดีครับรองประธานนะก็โทรมานะครับบอกว่าเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับ จี เอ็ม ที่ประเทศไทยแล้วมีงานหนึ่งงาน ที่อยากจะให้ผมเนี่ยช่วยดูแลด้วย งานนั้น ก็คืองานด้านการสรรหาบุคลากรครับ จะเรียกว่าแทบจะเป็นฝ่ายบุคคลก็ว่าได้นะครับ คือบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่มีเชนร้านอาหารอยู่ทั่วโลกนะครับอยู่ในหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นอังกฤษนะครับ เอ่อ เอาว่าหลายประเทศแล้วกันนะครับจะให้นึกตอนนี้ผมก็นึกประเทศขึ้นมาลำบากแล้วตอนที่กำลังนั่งอัดพอดแคสต์เนี่ยนะครับแต่ก็เป็นสิบประเทศเลยนะครับทีนี้หน้าที่คือว่าจะต้องสรรหานะครับบุคลากรคนไทยนะครับเพราะว่าเป็นเชนร้านอาหารไทยนะฮะจะต้องส่งไปประจำนะครับเกือบจะทุกตำแหน่งในร้านอาหารเลยครับจะใช้คนไทยทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการนะครับ หัวหน้าพ่อครัวหรือเชฟนะครับ Executive Chef นะครับซูเชฟผมก็เพิ่งรู้จักตำแหน่งของเชฟต่างๆในครัวก็ตั้งแต่ไปทำงานที่เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้รู้จักอะไรเลยนะครับ ผมก็ตอนนั้นอายุน้อยอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกเท่าน้องคนนี้เนี่ยแหละครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีโซเชียลมีเดียเนาะเราก็ยังไม่เห็นว่าเอ๊ะชีวิตของคนอื่นก็เป็นยังไงมีโอกาสมาผมก็เลยรีบคว้าเอาไว้ก่อน แต่พอตอนเริ่มทำเท่านั้นแหละครับโอ้โหรู้เลยครับว่าทำไมคนอื่นก็ถึงไม่อยากรับงานนี้โอ้งานมันเยอะเอาเรื่องเลยเพราะว่า เวลาที่เราเปิดรับสมัครงานทีนี้ฮะหนึ่งตำแหน่งบางทีนะฮะคนสมัครเป็นร้อย ก็คือต้องนั่งดูใบสมัครทั้งวันนอกจากนั้นไม่พอก็ต้องเรียกมาสัมภาษณ์สัมภาษณ์เสร็จก็ต้องทำสรุปใช่ไหมฮะส่งไปให้รองประธานที่ดูแลเรื่องการคัดสรรคนโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ final เนี่ยรองประธานก็จะบินมาสัมภาษณ์เองอีกทีนะครับ โอ้โห งานเอาเรื่องพอสมควรเลยเพราะว่าต้องทำเองเกือบทุกอย่างตั้งแต่ลงประกาศรับสมัครนะครับเรียกคนมาโทรตามโทรนัดสัมภาษณ์อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าโอ้โหทำไมงานมันเยอะขนาดนี้งานการตลาดก็ยังต้องทำอยู่นะครับต้องพัฒนาสินค้าต้องพัฒนา branding ดูแลเรื่อง พี อาร์ จัดอีเวนต์ทำหมดเลยครับ แต่ว่าพอทำไปสักระยะหนึ่งครับ ผมก็พบว่าผมได้ความรู้ใหม่ๆอย่างที่ชนิดที่ถ้าผมทำงานด้านการตลาดอย่างเดียวเนี่ยไม่มีทางจะได้แบบนี้เลย แล้วเมื่อเวลาผ่านไปเป็นสิบปียี่สิบปีตอนที่ผมต้องมาทำธุรกิจของตัวเองนั่นแหละครับผมอยากจะบอกว่าประสบการณ์ที่ผมได้รับจากตอนที่ผมจะต้องทำงานซึ่งถ้าพูดก็พูดตอนนั้นคือไม่ใช่หน้าที่ของผม โดยตรงเพราะมันชื่อตำแหน่งก็ไม่ใช่ละ Marketing Manager แต่ต้องมานั่งดูเรื่องบุคคลด้วยเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่หน้าที่เลยแต่สิ่งที่ผมได้มาคือหนึ่ง มี GROWTH MINDSET ที่ชัดเจนมากมีโอกาสอะไรเข้ามาทดลองทำทำได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ลองทำดูก่อนแล้วก็คิดว่าเราน่าจะต้องทำได้พอไปเริ่มทำปั๊บอ่ะวิธีนั้นไม่ work วิธีนี้ไม่ work จะทำยังไงให้ได้คนสัมภาษณ์แล้วจะต้องทำยังไง นะครับ แล้วก็ความรู้หลายอย่างครับก็ได้มาจากการที่นั่งสัมภาษณ์กับ จะเรียกว่าเป็นบุคคลผู้บริหารเหล่านี้นะครับนะเพราะว่า ยกตัวอย่างอย่างผู้จัดการร้านนี่เขาก็จะมีผู้จัดการสาขาเนี่ยนะครับเขาก็จะมีความรู้มากมายในการบริหารจัดการใช่ไหมครับผมก็ได้ความรู้จากเนี่ยแหละฮะการนั่งสัมภาษณ์เหล่านี้แหละครับ นั้นโดยสรุปเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่า ถ้ามองแง่หนึ่งเนี่ยนะครับหน้าที่ไม่ใช่ถ้ามองในมุมของ คนเราเนี่ยเป็นลูกจ้างผมตอนนั้นเป็นลูกจ้างนะครับถ้าเราใช้มุมมองว่าเราเป็นลูกจ้างเต็มที่เลยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราถูกเอาเปรียบแน่นอน หน้าที่ก็ไม่ใช่ ทำทำไมเราต้องทำเกินหน้าที่เขาจ่ายเงินมาให้เราคุ้มหรือเปล่าอันนี้เป็นมุมมองสุดขอบด้านหนึ่งนะฮะแต่ถ้าที่มุมมองด้าน นายจ้างเลยนะครับก็นายจ้างก็อาจจะมองว่า ทุกคน ถ้าเป็นลูกจ้างก็น่าจะต้องทำได้ ไหนๆถ้าเป็นบริษัทจ้างแล้วให้เงินแล้วมอบหมายอะไรก็ต้องทำปฏิบัติตามหน้าที่ให้ได้ตามที่มอบหมายสินั่นก็สุดขอบอีกด้านหนึ่ง แต่ผมเชื่อมุมมองที่ที่สุดคือมุมมองมุมมองที่อยู่ตรงกลางครับ เราได้อะไร องค์กรได้อะไรสังคมได้อะไร เวลาที่มีหน้าที่อะไรใหม่ๆมาเนี่ยเราได้ความรู้ใหม่ๆได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆไหมหรือมันเป็นงานที่มันไม่ได้เปิดความรู้อะไรให้เราเลยครับเป็นงานที่ไม่มีใครทำเพราะว่าไม่มีมันไม่มันไม่ได้สร้างความรู้อะไรใหม่ๆให้เลยแบบนั้นก็โอเคเราไม่ได้ประโยชน์ละองค์กรได้ประโยชน์หรือเปล่าแทนที่องค์กรจะต้องไปจ่ายเงินนะจ้างคนมามากขึ้น แต่ว่าองค์กรเนี่ยก็อาจจะ ประหยัดแล้วก็ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นจากการทำงานโดยใช้คนที่อยู่ในองค์กรอยู่แล้วมีความรู้แทนที่จะไปสรรหาคนจากภายนอกเข้ามากว่าจะเทรนนิ่งกว่าจะทำงานได้อันนั้นองค์กรก็ได้ประโยชน์โดยตรงและสุดท้ายครับอย่างงาน เอช อาร์ ที่ผมทำเนี่ยครับผมรู้สึกเต็มที่เลยตอนนั้นว่าผมสร้างประโยชน์ให้กับสังคมเต็มที่ครับเพราะอะไรครับเพราะผมกำลังสร้างงานให้กับคนที่เขาอาจจะขาดโอกาส เป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังใน อี พี ต่อไปครับว่าความรู้สึกของผมที่มีต่องานที่ตอนแรกก็มองว่าเอ๊ะมันใช่หน้าที่เราหรือเปล่าแต่สุดท้ายมันทำให้ผมมีมุมมองอย่างไร ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี